โอ้โห ทีวีโคตรใหญ่อะครับทีวีโคตรใหญ่
ทีวีอันเดิม
แต่ว่ามาวางบนโต๊ะนี้แล้วไง
พูดเหมือนซื้อใหม่นี่อันนี้นี่อันใหม่เนี่ยแล้วมันก็แบบสบายมาก
ดูดิยังกับโรงหนังเลยอะ
ใช่
จอโคตรใหญ่โอเคครับผมสวัสดีครับสุดปอกไปตลาด จามทั้งวันอะ จามทุกคลิป
ก็คนมันเป็นภูมิแพ้อะ
ไปเลยกำลังจะไปตลาดกันนะครับวันนี้เปิดคลิปแบบว่าช่วงเย็นๆนะครับผมจริงๆกะจะไม่ได้ถ่ายนะครับแต่ก็ดูแล้วก็คิดถึงทุกคนก็คิดว่าทุกคนจะคิดถึงเราด้วยนะครับก็เลยถ่ายคลิปดีกว่าเนาะ เนี่ยช่วงเย็นนะครับ5 โมงเดี๋ยวเราจะไปตลาดนัดกันไปหาซื้อของกินนะครับผมวันนี้น้องเฟิร์นก็จะทำเมนูอะไรด้วย
ลาบมาม่า
นี่เขาสาย search นะครับ search ไปเจอลาบมาม่าก็อยากจะทำนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ที่จะถ่ายก็คือจะเอาไว้เป็น story ของผมด้วยก็คือผมจะตัดผมนะครับดูสภาพไปเนี่ยเงาะป่าชัดๆวันนี้ผมก็เลยเรียกบอสมาผมยังไงผมก็จะต้องตัดให้มันสั้นนะครับผมเมื่อก่อนสมัยเรียนประถมอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายในยุคเราอะนะยุค90อย่างเงี้ยแม่งรู้สึกว่าอยากไว้ผมยาวยังไงก็อยากไว้ผมยาวพอโตขึ้นมาก็ช่างแม่งเลยแม่งเดี๋ยวแม่งก็ยาวนะครับเดี๋ยวรอยบอสมาตอนเย็นนี้แต่ตอนนี้ไปตลาดกันก่อนหาซื้ออะไรกินก่อนนะครับโย โอ้ยฝนตก ถ้าก้อนนี้ไปก็จบแล้วไป โหตลาด โอเคครับถึงแล้วตลาดตามติดชีวิตคนทำลาบจากมาม่าเลี้ยวการมาถ่ายตลาดก็ยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะถ่ายให้โดนหน้าคนไปทั่วไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นกฎหมายแล้วนะครับผมถ่ายต่ำๆแล้วกันนะ
มีหอมแดงไหมคะ ไป
ไหนต่อ
หอมแดง
ไป
เอาหนึ่งถุงค่ะรวมกันแล้วก็หมูสับ
อย่างนี้ไม่เห็นหน้าใครแน่นอน
ใช่ไม่ค่อยได้ใช้
อุ้ยเม็ดเบลเลอร์เลยดูดิ
เราจะทันไหม
ผลเม็ดโคตรใหญ่อะเร็ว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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยเม็ดโคตรใหญ่เดี๋ยวกับลูกเห็บ
ไป
โอเคกลับบ้านกลับช่อง เฮ้ยถึงบ้านแล้วทันฝนนะครับฝนไม่ตกเดี๋ยวเราจะมาดูเชฟคนนี้กันนะครับว่าจะทำลาบจากมาม่าทำอย่างไรไปดูโย
ขั้นตอนแรกต้มเส้น
อ่ะระหว่างที่รอน้องเฟิร์นทำกับข้าวนะครับนี่ครับผ
ระหว่างที่รอเส้นสุกนะคะเราก็จะมา
ม มันก็คือที่ให้อาหารนกแบบบุฟเฟ่นะครับให้อาหารนกจรจัดนะครับ
หั่นผักพวกนี้กัน รวนหมูค่ะ
นี่คืออาหารนกนะครับนี่ใครช่วยอีกช่วยตัวเอง
มะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายพริกป่นข้าวคั่วเราก็จะปรุงแล้วก็คลุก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 ในนี้กันเลย
จ้า เอาเลยจ้า ปิด มันจะมาเกาะพื้นลงเลยจิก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  แทนแทน นี่คือเครื่องให้อาหารนกแบบบุฟเฟ่
ตา เสร็จแล้วค่ะนี่ก็คือลาบมาม่าของเรานะคะ
โอเคครับผมอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจัดโต๊ะอาหารกันนะครับ ผู้แตร
โอ้ย
เรียบร้อยนะครับผมจัดโต๊ะกินข้าวนะครับแบบเลือดหลูสแมนแตนตำข้าวโพดไข่เจียว
อยากเอ
ลาบคอหมูย่างน้ำตก
<laughs> น้ำตกคอหมูย่าง
ใช่อันเนี้ย
ลาบมาม่า
มาชิมกันซิบอกไว้เลยว่าข้าวเหนียวน้ำจิ้มแจ่วไข่เจียวนี่คือแบบ the best นะครับชิมนี่ก่อน
ใช่ ให้เชฟชิมก่อนนะครับกับการอันนี้ทำอาหารอีสานครั้งแรกเลยนะ
ก็ทำอาหารอีสานนะจังซี่จังซี่บอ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 ละอีละเอ้ย
มาบอกก็คือไม่ไหม้นะ
ก็ไม่รู้อ่ะ ก็พูดไปเรื่อยเปื่อย กลิ่นลาบเลยอ่ะ
เหรอ
มันก็แปลกดี
เพราะว่าจริงๆหน้าตามันเหมือนยำมาม่าเหมือนกัน ใช่แล้วบวกกับความที่มันแบบไม่ได้มีสีสันจัดจ้านอะเพราะว่าเราไม่ได้กินเผ็ดกันไง
อ่ะเมนูอื่นก็ปกติครับผมเพราะว่าสั่งมาที่จะทำแค่อันเดียวโอเคครับผมใครที่กำลังทานข้าวอยู่ทานให้อร่อยอร่อยเลยนะครับผมระหว่างดูคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมข้ามไปตอนที่ไอ้บอสมาตัดผมพี่คิดในใจว่าถ้าเกิดตัดหน่อยเดียวมันก็คงจะฟูฟูยังไงพี่ให้บอสอะค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆเล็มทีนิดแล้วก็ดูว่ามันจะสั้นสุดๆอะขนาดไหน <laughs> อ่ะโอเคนะผมทานข้าวให้อร่อยนะครับผมขอข้ามไปก่อนเลยแล้วกันนะโย อ่ะโอเคนะครับผมบอสมาแล้วโน่นไอ้จื้อมาแล้วด้วยบอกแต้งก็มาด้วย yo man
สวัสดีครับครับสวัสดีครับแมนสวัสดีครับ
yo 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 man yo yeah
สวัสดีครับแมน
yo yeah yo
สวัสดีครับ
yeah
สวัสดีครับแมน
อันนี้โอ้โหมันแต่งตัวพร้อมเลยทำขนมมาเนี่ย
ใช่ทำขนม
มันเป็นดัดใช่ไหมล่ะแล้วมันก็แก้ไม่ไหวจะเอาให้ฟูมันหายก็ต้องตัดสั้นโอเคเดี๋ยวตัดไปข้ามๆไปมีอะไรให้ดูก็ว่ากันไปตาม step yo เดี๋ยวบอสค่อยๆไปนะเว้ย
ใช่พี่กำลัง
ค่อยไปค่อยไปนะเว้ยกูไม่อยาก skinhead นะเว้ย
ไม่กินพี่
ตอนนี้ครับผมแผนกลางเราก็คือจะตัดสั้นลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดูสิ่งที่มันโอเคสุดใช่ไหม
ใช่พี่
<laughs> ไม่อยากแบบสั้นไปเลยสั้นไปเลยผิดหวังกลัวผิดหวังกับหน้าตาตัวเองด้วย
ก่อนที่เขาจะนั่นเขาตัดของผมของพี่ด้วยใช่ไหมก่อนที่เขาจะ
ใช่ใช่เอ้ยไม่เขาทำก่อนแล้วก็ตัด
แล้วก็ตัดใช่ไหม
เพราะว่ามันแบบมันฟูมากๆอ่ะอันนี้จะเอาข้างหน้าออกนะครับ กูจะกลายเป็นกัปปะหรือเปล่ามึงลองดูนะครับผมกูไม่ฟูกูไม่เคยผมฟูมาก่อนไอ้เหี้ย
ไม่ชินมันไม่ชิน
แล้วมันใช้ชีวิตลำบากอ่ะ
แต่งถ้าแต่งทรงดีๆอ่ะเหมือนแบบรูปที่ผมส่งให้อ่ะมันก็เข้าทรงอยู่
ไปเลยอันนี้คือเหลือยัง
อันนี้ไอโรจะพอประมาณ
โอเค ขอไปดูกระจกใหญ่ในบ้านดีกว่ามึงถอดนี่ให้กูก่อนมึงถอดชุดแบ็คแมนให้กูก่อนมา เอาไงดีวะผมต้องตัดสินใจแล้ว เฮ้ยเครียดแล้วเนี่ย โอเคตัดสินใจแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้มันวุ้สเข้าไปอีกสักนิดนึงให้มันสั้นอีกนิดนึงแล้วก็จะเขาเรียกว่าซอยแต่งทรงโอเคเดี๋ยวดูกันว่าจะออกเป็นยังไง เฮ้ยขำอะไรวะ
คล้ายๆโอป้านิดนึง
โอป้าเหรอ
แต่เดี๋ยวโอ๊บ
อบอบกบทุกคนกูโอป้าหรือว่าอบอบ
น้องอาร์มอ่ะ
เนี่ยก็เนี่ยที่ผมหมายถึงอ่ะ
อยู่ได้ใช่อะฉันอะไรไม่ชูหรอจ้า แต้มมากี่เบียร์บ้านกูล่อ
ฮะ
แต้มมากี่เบียร์บ้านกูล่อ
มากินเบียร์บ้านพี่เหรอ
มึงต้องให้รอบดีแล้วให้กูเฉลย
อ๋ออันนี้ถูกด้วยเหรอ
ให้กูมากินบ้านกูเหรอ
นึกว่าให้ผมเดาไง
ก็แห่สิ อ้าวประมาณนี้น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนมันต้องใช้เวลาหนึ่งนะครับเพราะว่าเพื่อให้ของเก่าเนี่ยมันยาวขึ้นมาแล้วก็ตัดตรงฟูทิ้งไปแล้วก็ให้มันยาวขึ้นอีกแล้วตัดตรงฟูทิ้งไปอีกนะครับน่าจะประมาณนี้ก่อนช่วงแรกนะครับดีกว่าตอนแรกแล้วกันเป็นไงทุกคน คุยกับใครไปตอนนี้แหละตาใครใครต่อกู
พี่แต้มไง ก่อนอะไรวะ
ตามืออยู่ไหนแต้ม
อยู่นี่
นี่
อยู่นี่อยู่นี่
Oh my god โอเคเดี๋ยวไอ้แต้มไปเจอบุ๊กด้วยปะ บุ๊กไม่ตัดนะครับบุ๊กไม่ตัดก็มึงอะตัดปะไม่ตัดโอเคไม่มีใครตัดแล้วนะครับข้ามไปก่อนเข้ามากันเย่ ผ้าเช็ดหัวผ้าเช็ดหัว ว้าวเหี้ยไฟดับปิด โอ้โห ทีนี้รู้หมดเลยกูใช้ลำโพงเซนเจิ้น อันนี้ลองแบบว่าชื้นๆดูนะครับผมคิดว่าผมจะต้องไว้ตรงนี้แล้วก็ต้องใส่มูสแล้วก็เซตไปพลางๆก่อนนะครับช่วงนี้ <laughs> ก็ยังดีกว่ายังไม่ตัดตอนแรกนะฟูน้อยกว่าเดิมหน่อยนึงก็อาจจะต้องเวลาไปทำงานก็คงก็ต้องใส่มูสแล้วก็เซตไปเรื่อยๆก่อนโอเค ดีกว่าไม่ตัด เนาะข้ามไปก่อน ไปดูบักแต้มกันบักแต้ม เจ้าจะตัดทรงอีหยัง
ทรงเดอะทอย
ทรงเดือดถ้วย ทรงเดือดถ้วยเลยทรงเดือดถ้วยเป็นไงไว้ข้างบนเหรอ
ก็ใช่ไว้ข้างบน
แล้วก็ม้วนๆมา
ขยี้ขยี้ให้มันฟูๆ
นะเดี๋ยวชอบนี้นะลิซ่า
น้ำหมาเลย
มาแบบลิซ่าอุ้ยน่าเข้าไปเล่นสกีมากเลยตอนนี้แบบเซิร์ฟไปตีเซิร์ฟอะ
ว่าง
เอามือลูดน้ำอะ
อย่าแซวน้อง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ปล่อยเขาตัดไปก่อน
นิโคลัสมิเคลสัน ชานรงค์เราก็ครองบอลไปเรื่อยเลยครับ แล้วชานรงค์ออกตัวไปสวยนะครับชานรงค์พงศรีแก้ว
สวย
ดูสุภรัตน์
สวย
เข้าซ้ายแล้ว
เรียบร้อยดิ
เอ้ย
โอ้ย อะไรอ่ะ
ยิงตรงนะครับผมโอเคครับผมน้องๆกลับกันหมดแล้วเดี๋ยวปิดไฟขึ้นนอนเจอกันพรุ่งนี้เช้าโย โอเคนะครับผมเช้าวันใหม่นะฮะไปวิ่งกันครับโย เอามา ไป เอาเรื่องนี้ นั่นแหละนั่นแหละ วันนี้อีกเช่นเคยนะครับผมไปทำงานปกตินะครับแต่วันนี้สบอนน่าจะหยุดนะครับผมสบอนลาไปต่างจังหวัดนะครับผมก็จะเหลืออยู่แค่6คนนะครับผมก็ต้องถ่ายทำกันอยู่ดีนะครับเพราะว่าหน้าที่ของเราไม่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมไปอาบน้ำท่าแล้วก็ไปหาข้าวกินแล้วก็เดี๋ยวจะต้องรอช่างมาทำประตูเล็กด้วยนะครับผมจ้างช่างทำประตูเล็กไปยังไงวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นผมบ้างก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับผมโอเคเหมือนทุกวันข้ามเลยกัน โอเคนะครับผมอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้วกำลังอยู่ในโหมดของการทำอาหารเช้านะครับผมแล้วก็มีช่างมาทำมุ้งลวดแล้วนะครับนี่ตรงนี้เลยผมก็ต้องอยู่รอจนวินาทีสุดท้ายก่อนที่จะไปทำงานนะครับผมนี่ดูเวลา deadline ไว้ไปออฟฟิศประมาณ 11 โมงนิดๆหรือว่าเที่ยงประมาณนั้นนะครับโอเคไงค่อยว่ากันโย สวยอ่ะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ไม่เข้าได้นะ ไม่วัดก่อน
เอาเลย
ใส่ไปเถอะไม่ต้องให้มันสวยขนาดนั้นหรอก
อ่ะ
อ่ะเข้าไปแล้ว
เออสวย
เมนูวันนี้นะครับไก่เทริยากินะครับผมแล้วก็ผักต่างๆนานาเหมือนสวนสัตว์โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนี่บานที่1นะครับโอนปูนบานที่2ปูนปูนบานที่3ก็คือตรงนี้หลังบ้านบึ้มบึ้มบานที่4ก็คือตรงนี้นะครับปูน ปูนสวยแต่ที่เจ๋งมากก็คือตรงนี้ครับนี่นะครับต้นไม้ต้นนี้นะครับมีนกสายพันธุ์เดียวกันกับที่สร้างรังอยู่บนต้นไม้ต้นนู้นมาทำตรงนี้จะเห็นกันไหมเนี่ยถ้าเกิดใครดู story ผมก็จะเห็นนะครับจะมีนกมามันกล้าทำงี้ได้ไงอ่ะเนี่ยนะครับมันไปเอาเชือกฟางมานะครับกำลังที่จะลงหลักปักฐานตรงนี้นะครับแล้วมันรู้ได้ไงว่าจะมั่นคงวะเนี่ยสงสัยบ้านเรามันแบบสงบมากนะจนมันไม่กลัว โอ้โห ข้าวมันไก่ ตุยตุยตุยเลยอ่ะเดี๋ยวรอเขาสร้างเสร็จแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปเยี่ยมชมบ้านเขานะครับก็น่าจะเสร็จหมดแล้วกับภารกิจในช่วงเช้านี้นะครับผมจบงานไปที่ 11:30 นนะครับผมถือว่าไวมากขั้นตอนต่อไปก็คือเราไปส่งน้องเฟิร์นไปบ้านน้องเฟิร์นบ้านคุณแม่
ใช่
ที่หมู่บ้านนู้นนะครับเพราะว่าขายไอ้แดงน้อยไปแล้ว แต่ก็เดี๋ยวอีก2 อาทิตย์เดี๋ยวรถใหม่ก็จะมาแล้ว
พี่อาร์มต้องรับผิดชอบ
ใช่ก็เลยต้องไปส่งโอเคแยกย้ายไปทำการตามปกติทั่วไปนะครับผมยังทันอยู่ โอเคส่งเฟิร์น บ๊ายบาย เดี๋ยวมารับตอนเย็นโอเคผมส่งน้องเฟิร์นเรียบร้อยเราไปทำงานกันดีกว่า เข้าออฟฟิศ ยังไม่มีใครมาเลยอุ้ยมีไอดิวมาคนหนึ่ง
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ นี่ของทัศนัยอ่ะเจม นะมีของตองมาด้วย ใช่ นี่
โอ้ขอบคุณค่ะ
<laughs>
มันน่ารักอ่ะ
มีแต่ของไปหมดเต็มโต๊ะไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอเคเราคนมาครบค่อยว่ากันเย่
โอเคค่ะทุกคน ในส่วนของเฟิร์นนะคะก็มารอรับของเพราะว่าสั่งของในโฮมโปรไปก็จะเป็นชุดครัวพวกแบบบ้านซิงค์ล้างจานอะไรอย่างเงี้ย ดูขึ้นเลย เดี๋ยวตอนนี้รอรถส่งของมาส่งละกันนะคะ reboot แอร์ก่อนให้แอร์เย็นๆอะไรเงี้ยแล้วก็เฟิร์นก็จะนั่งอยู่ในนี้แหละรอคอย โอ้ยไม่มี Wi-Fi ฉันก็ลืมไป
อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน ต้องพูดมาและฉัน
ร้องเพลงเย้ และในที่สุดเวลาที่เรารอคอยหลังจากที่ฉันนั่งรอประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยร้อนมาก ลงไปแป๊บเดียวจะก็แล้วเปียกแล้วเนี่ย ขึ้นมาตากแอร์ใหม่ โอเค รอต่อไป
โอเคครับผมตอนนี้คนเริ่มมาครบแล้วนะครับผมจะเริ่มถ่ายทำกันแล้วนะฮะดูดิวันนี้แต่งตัวเป็นแบบว่าไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันโอเคข้ามไปก่อน
เฮ้ยใครทำอย่างเงี้ยมันจะออกไง
ไอ้ GoPro ใครวะ
อย่าเล่นนะพี่ดิวมันไม่มีกุญแจ
มี GoPro ว่าอัดหน้าเนี่ย
อะไรนะ
อ๋อของเอโอกูนึกว่าแบบว่ามีแบบ GoPro อัดหน้าเดี๋ยวนี้
ไม่มีของกูอ่ะจบแล้วนะครับผมสองท่านนี้อ่ะโอเคเหมือนอย่างเช่นเคยครับผมพอเราถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็ต้องลงมารอข้างล่างคู่อื่นก็ต้องขึ้นไปเล่นข้างบนนะครับเพื่อไม่ให้ได้ยินกันนะฮะโอ้โหผมกูสั้นกันเด็กเลยว่ะดูจากการแต่งตัวแล้วเราจะไม่บอกว่าเราถ่ายคลิปอะไรนะ
เราไม่บอกหรอกวันนี้เราจะไปเดินแบบ
เดินแบบนะครับชุดเดินแบบ
ใช่ เดินแบบดูกัน
จริงๆแล้วเป็นสีส้มนะแต่มันซีดโอเครอ โอเคครับผมนี่ยังสายมือไม่เสร็จนี่ถ่ายเราจะ
โอเคไป รู้เรื่องไหมนะคนดูนะ
โอเคครับผมจริงๆแล้วงานยังไม่เสร็จนะแต่ว่าเราต้องไปบ้านน้องเฟิร์นก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาทำงานอีกรอบหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมจะไปรับน้องเฟิร์นแล้วก็พาไปส่งบ้านแล้วผมก็จะกลับไปออฟฟิศทีนึงเพราะว่างานยังไม่จบนะครับเฮ้ยนี่แหละโทษฐานของการไม่ยอม manage เวลาในการซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้น้องเฟิร์น <laughs> ขายไอ้แดงไปก็เลยซื้อคันใหม่แต่คันใหม่ใช้เวลา2 อาทิตย์ หน้าบ้าน
อ่ะโอเค โอ้ ฟังให้พี่กบด้วยนะ
โอเค ออฟฟิศอีกรอบหนึ่ง ข้าม โอเค ออฟฟิศขับรถนะไม่ได้เดินแต่ทำไมมันเหนื่อยจังวะทำงานทำนู่นทำนี่อะไรเสร็จแล้วก็ข้ามกลับบ้านเลยกันนะครับผมเนาะ เดี๋ยว โอเคครับผมเสร็จงานร้อยโอ้โหหน้ากูแบบว่าเทวดามากเลยกลับมาทุกคนบ๊ายบายอุ้ยนี่มันนักเตะแข้งหักนี่หว่านี่มันพี่ดิวแข้งหักและลูกนี้เขาจะทำลายสถิติได้หรือไม่ว้าว เวลา อุ้ยไอ้ดิวมันลบไอ้เหี้ยเดี๋ยวจำไม่ได้ ที่พายอะไรเนี่ยวาดรูปอะไรเนี่ยวาดรูปอะไรดิวเหี้ยกูไปแล้ว
กูเลยเอลด่าได้เลยวะ
กูไม่ได้จำด้วยกูคิดอย่างเดียวกูไม่ได้จำด้วยโอเคกลับบ้านนะครับผมเจอกันที่บ้านแล้วกันนะวะไปเลยโย โอเคครับจบงานถึงบ้านสักทีอุ้ยบ้านเรามีมุ้งลวดแล้วเอาฟ้าห้ามขย้ำมุ้งลวดพังนะรู้เปล่าห้ามนะห้ามถีบมุ้งลวดขาดนะรู้เปล่าเข้าใจเปล่าจมูกโดนอะไรมาเนี่ยมันกินอะไรเนี่ยเลอะจมูกเนี่ย
ผักต้มไง
เราได้ยกทีวีขึ้นมาสูงแล้วนะครับจากพื้น แต่มันเป็นความเสี่ยงมากๆนะครับทุกคนดูแม่งโคตรหมิ่นนะดูดิ ไม่รู้ว่าตกตอนไหนไม่รู้แต่ก็ไม่ตกหรอกมันมั่นคงแข็งแรงอยู่อะไรเนี่ย
ก็ดูมันทำขนมจนแบบอดใจไม่ไหวจริงๆ
โอ้โห
หิวอ่ะ
สบายว่ะนะสบายป่ะ โอ้ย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 เห็นคนเห็นคนเห็นคน ไปไหนไปไหนไปไหนกินหญ้าแล้ว กินหญ้าแล้ว มันเคี้ยวหมาตัวเอง <laughs> อ่ะและนี่ก็ช่วงท้ายคลิปเลยแล้วกันนะครับก็ได้เห็นทั้งหมดทั้งมวลของชีวิตผมมาหลาย EP นะนี่เข้า EP ที่ไหนแล้วเนี่ย80 กว่าแล้วมั้งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับทำมาเยอะเหมือนกันก็ผ่านช่วงเวลามาหลายช่วงนะครับทุกคนเจอหลายคำถามหลายคอมเมนต์มากๆนะครับบางคนก็มาชื่นชมกับชีวิตประจำวันของผมนะว่าอยากเป็นเหมือนพี่อาร์มจังเลยว่าทำไมถึงมีอาชีพที่ตัวเองรักได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ได้เงินด้วยเป็นอาชีพได้ด้วยนะครับมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะจริงๆแล้วเส้นชีวิตของเรามันก็เดินทางมาตามนิสัยของเราข้างในหรือความชอบส่วนตัวข้างในผมเชื่อว่าการกระทำของเราในทุกๆอย่างนะส่งผลมาถึงอนาคตหมดทุกอย่างมันก็ก่อกำเนิดให้กลายเป็นผมในทุกวันนี้ให้กลายเป็นคุณในทุกวันนี้ให้กลายเป็นทุกๆคนในทุกวันนี้นะครับอยากให้อนาคตเราเป็นยังไงก็ทำวันนี้ให้มันเต็มที่นะครับรู้จักตัวเองให้ไวรู้ให้เร็วที่สุดว่าเราชอบอะไรหรือว่าไม่ชอบอะไรนะก็มีหลายครั้งนะครับผมที่ผมได้ยินคำถามนี้ว่าจะรู้ได้ไงว่าเราชอบอะไรหรือว่าไม่ชอบอะไรพยายามจะหาทฤษฎีหลายๆอย่างมาตอบคำถามนี้นะสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะก็คือว่าอยากรู้ว่าเราชอบอะไรต้องสังเกตตัวเองว่าเราสามารถทำสิ่งไหนได้เป็นเวลานานๆจนเรารู้สึกว่าอ้าวผ่านไป3ชั่วโมงก็หรอผ่านไป5ชั่วโมงแล้วหรอหรือว่าเอ้ยทำไมวันนี้มันจบเร็วจังลองหาสิ่งนั้นให้เจอนะครับสิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่คุณรักเวลาเราทำอะไรที่เรารักกันนะเราจะลืมเวลาลืมวันลืมเดือนไปเลยนะครับเหมือนที่ผมทำอยู่ตอนนี้งานของผมอาชีพของผมเนี่ยก็คือ production นะครับผมอยากจะตื่นไปทำงานในทุกๆเช้าผมรู้ตัวเองทันทีว่าผมรักสิ่งนี้มากๆผมชอบสิ่งนี้มากๆมีโทรศัพท์เครื่องแรกถ่ายวิดีโอได้ผมก็ชอบถ่ายวิดีโอมาโดยตลอดเลยนะครับแล้วก็พอขึ้นมหาลัยก็เริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าเริ่มรู้แผนการเริ่มรู้วิธีการทำงานตรงนี้มากขึ้นมันก็เลยกลายเป็นอาชีพนะครับผมนั่นแหละเพราะผมรู้ตัวเองไวว่าตัวเองชอบอะไรหรือว่าไม่ชอบอะไรเร็วนะครับก็เลยมุ่งมาทางเดียวเลยสุดท้ายแล้วมันก็ make sense นะครับสิ่งที่เราทำมันมาทั้งชีวิตสิ่งที่เรารักมาทั้งชีวิตสิ่งที่เราชอบมาทั้งชีวิตผมทำอย่างจริงจังจนวันหนึ่งผมมีทุกวันนี้ได้ผมถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับส่วนตัวผมเองผมคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลยนะครับแค่ผมเป็นคนที่มีความสุขในทุกๆวันก็พอแล้วนะครับเนาะอาจจะฟังดูหล่อดูพระเอกแต่ว่ามันคือเรื่องจริงครับ โอเคเท่านี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณมากที่ดูจบ vlog นี้แล้วกันนะครับติดตามกันใหม่ได้ที่คลิปหน้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ AO ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย